มีกิจกรรมน่าสนใจมาฝากแฟนๆ รายการของเรานะคะ ห้ามพลาดเลยเพราะว่าอาทิตย์หน้านี้ก็จะเริ่มแล้วนะคะสำหรับ
ค่ะ
MONEY EXPO UDONTHANI ค่ะ โดยงานนี้นะคะ MONEY EXPO 2024 UDONTHANI ขนโปรแรงค่ะ ทั้งการเงินการลงทุนนะคะ มากระตุ้นเศรษฐกิจอีสานตอนบนค่ะ โดยทางคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เปิดเผยนะคะว่าวารสารการเงินธนาคาร จะจัดงานมหกรรมการเงิน UDONTHANI ครั้งที่ 11 ค่ะ MoneyExpo 2024 UDONTHANI วันที่ 4-6 ตุลาคมนี้แล้วนะคะ จัดที่ UDONTHANI ฮอลล์ชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรค่ะ ภายใต้แนวคิด Digital Finance for All การเงินดิจิทัลเพื่อทุกคนค่ะขนบริการการเงินการลงทุนแบบครบวงจรเลยค่ะ พร้อมเงื่อนไขที่ดีที่สุดนะคะ ไปสู่ชาว UDONTHANI และภาคอีสานตอนบน ทั้งสินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อเพื่อธุรกิจ SME บัตรเครดิต บัตรเงินสด เงินฝาก สลากออมทรัพย์ digital banking ประกันชีวิต ประกันภัย ประกันสุขภาพ รวมทั้งการลงทุนที่หลากหลายด้วยค่ะ โดยงานนี้นะคะ MoneyExpo 2024 UDONTHANI ยังคงจัดในรูปแบบของ Hybrid Exhibition ผู้เข้าร่วมงานนะคะ สามารถใช้บริการได้ทั้งแบบออฟไลน์ โดยเดินทางมาที่งานนะคะ หรือจะเป็นแบบออนไลน์ค่ะ สามารถเข้าไปดูทางเว็บไซต์นะคะทำธุรกรรมผ่านทางแพลตฟอร์ม www.moneyexpoonline.com ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ผลิตภัณฑ์แล้วก็สามารถสมัครใช้บริการได้เลยค่ะ
สัปดาห์หน้าแล้วนะคะ ใครที่อยู่ในพื้นที่ห้ามพลาดแล้วค่ะ